คุ้มค่าเบาราคาเป็นโฉมสุดท้ายของรุ่นนี้ เป็นเกียร์ถุงแล้วก็เบาะสีส้มนะฮะไม่เคยขายราคานี้เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับพี่ต้อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี พี่ต้อนะครับ วันนี้มาขายรถให้ผมอีกหนึ่งคันแล้วครับนะฮะเพื่อนๆครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เรารับซื้อรถอีกแล้วที่เราประกาศรับซื้อรถไปวันนี้พี่ต้อพี่ต้อครับ ติดตามเรามานานยังครับพี่ต้อครับ
โอ้ยผมติดตามคุณตั้งแต่สมัยคุณเป็นหนุ่มๆหล่อๆอะ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยพี่ต้อฮะ
เออตั้งแต่สมัยที่คุณออกรายการอะไรอ่ะ
นะฮะ ครับผม
แฟนพันธุ์แท้
นะฮะครับผมกระบี่มือหนึ่ง
ก็ <laughs> มีมือหนึ่ง
นะฮะ กระบี่มือหนึ่งนะฮะแล้วก็มีรายการเดอะกูรูมีหลายๆรายการที่ผมออก
แล้วก็ เราผู้ชายนะก็ชอบรถอ่ะมันก็
ครับผม
ดูคราวนี้มาดูเนี่ยผมดูเนี่ยคุณเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆว่าคุณค่อนข้างจะปฏิวัติวงการรถมือสองนะเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยมีหรอกตามเต็นท์จะมาไลฟ์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนะ
ผมว่าคุณนี่ได้นำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คนที่อยู่ ไกลๆเขาสามารถที่จะตัดสินใจซื้อรถคุณหรือไม่ซื้อรถคุณได้เลยนะ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับพี่ใช่เลย
เอาเรื่องจริงนะเพราะอะไรวะเขาไม่ต้องมาเสียเวลาแล้วเขาก็ไม่ต้องไปเล่เดินตาม
นะ ใช่
เต็นท์ต่างๆแล้วคุณมีความจริงใจใส่เข้าไปอย่างเงี้ยผมว่ามันทำให้อย่างผมมา
ใช่ ครับผม
ขับรถตั้งกี่โลอ่ะผมมาจากปทุมอ่ะ
นะ นี่พี่เขามาจากปทุมเลยนะฮะ เอฟ ซี เรามาจากปทุมเลย
เออ
ดูไว้ประมาณก็ต้องมีเป็นสิบปีแล้วนะรู้จักผมนะ
โอ้ยผมดูทุกคลิปอะ
นะฮะ โอ้โหขอบคุณพี่ต้อมากๆเลย
บางยี่ห้อนะผมไม่ชอบผมยังต้องดูเลยบางทีบางทีคุณไลฟ์รถยี่ห้อที่ผมไม่ไม่ไม่ได้สนใจนะแต่ผมก็ต้องดูเพราะว่าคุณมีคุณมีอะไรที่มันแทรกให้คนฟังเนี่ย
โอ้โหพี่ ฮ่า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  มันก็ได้สาระความรู้ ครับผม
ถ้าเขารู้เขาก็จะได้
ครับผมใช่
เพราะว่ามันเป็นเป็นเชิงวิชาการนะผมดูแล้วอย่างเช่นวิธีการดูรถ
ครับผม นะฮะนะฮะ วิธีการดูรถตะเข็บต่าง
อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยมันรถเนี่ยบางทีเราดูกายภาพถ้าอย่างคุณเนี่ยดูรู้อย่างเราไม่รู้หรอกมันต้องรู้ลึกซึ่งมันไม่ไม่ง่ายเลยไปเปิดรถเขาดูอ่ะ
ๆครับผม ใช่ฮะ จริงๆพี่ใช่จริงๆพี่พี่ต้อ
อืม
ทำไมผมต้องยอมเสียเวลาถ่ายทอดคลิปถ่ายพวกซอกใน เอ่อซุ้มหัวโชคด้านซ้ายด้านขวาตะเข็บซ้ายตะเข็บขวาสันหลังบนล่างสันหลังบนขวานะครับเอ่อรอยพับต่างๆรอยเม็ดสปอตต่างๆรอยและกระดูกงูต่างๆเพราะว่าอยากให้สื่อสารให้เข้าใจว่าดูรถมือสองเนี่ยต้องดูแบบนี้นะอะไรเงี้ยจะได้ไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวไงพี่นะฮะนะครับ
ก็ก็ผมดูคลิปคุณนะ
นะฮะพี่บอก
เวลาที่คุณบอกเนี่ย
นะ
นั่นมันเป็นองค์ความรู้ที่ทำให้ผมอะไปดูรถมือสองได้นะ
อ่า เออใช่ใช่นะฮะ
<laughs> ใช่ไหม
แล้วหลายๆคนนะพี่หลายๆคนนะพี่พี่ต้อดูคลิปผมไปเนี่ยเขาก็ไปซื้อรถมือสองกับญาติเขาไปกับเพื่อนเขาเองได้ผมมีความสุขมากๆเลยนะที่เราได้ถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆออกไปนะฮะ
เออ อืม นั่นแหละ มีบางคนเขาก็บอกเฮ้ยผมดูรถเป็นผมผมไม่หรอกผมดูจากคุณชวลิตเขา
โอ้ครับ
คุณก็เอาตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าตะเข็บตะเข็บ
ครับผม
ซอกในสองข้างเหมือนกัน
นะฮะ อ่า
อะไรพวกนี้คุณก็เอาพวกนี้ไว้ในเบื้องต้น
นะฮะ ใช่เราอยู่ตรงนี้มาประมาณสัก สามสิบเอ็ด ปี เพราะเรารู้ว่าเวลาเราสอนเนี่ยให้สอนแบบง่ายๆ ไม่ยาก สอนแบบให้คนเข้าใจแบบไม่ต้องเชิงวิชาการเยอะมันเหนื่อยใช่ไหมพี่
ใช่
มาถึงปุ๊บเหมือนลูกแตงโมรถผ่าครึ่งปุ๊บเลยซ้ายขวาต้องเหมือนกัน อันนี้คนมองแล้วเข้าใจง่ายนะพี่เนาะนะฮะแล้วพี่ยังดูรถเป็นเลยเห็นไหมฮะ
ก็ในระดับหนึ่งนะ
ใช่ใช่ฮะใช่
ก็ได้มาจากคุณแหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ทางคุณเนี่ยมีแล้วก็เป็นจุดแข็งมากคือในเรื่องของเครดิตของคุณเนี่ยเครดิตของคุณนี่เป็นจุดที่แข็งมากคือเวลาที่คุณอธิบายไปเนี่ย
ได้ครับ กัน
มันมันแสดงออกมาให้เห็นเวลาใครเขาดูเนี่ยก็จะรู้ว่าคุณน่ะจริงใจ
ครับผมใช่ตรงนี้สำคัญ
นะ แล้วก็ตรงไปตรงมา
ครับผม
อ่าอย่างเงี้ยนี่คือจุดที่ที่หลายคนนะ อาจจะรวมทั้งผมด้วยชอบ
โอ้โหขอบคุณพี่มากๆเลยฮะ
นะฮะ อ่ะครับผม
ขอบคุณพี่พี่เมตตาผมนะอุตส่าห์เอารถมาขายให้ผมนะวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เอฟ ซี เราคันนี้แหละฮะพี่ต้อเอารถคันนี้มาขายให้ผมนะครับ Camry เบาะสีส้มนะฮะปีสิบเจ็ดนะครับรถสวยมากเลยนะครับน่าใช้จริงๆกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจสองดอกเลยนะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี จริงๆนะฮะที่เอารถมาขายให้กับเรานะครับคันนี้เราขายไม่แพงด้วยนะครับเพื่อนๆฮะหมุนให้ดูหนึ่งรอบนะครับ ใครสนใจมาจับมาจองได้เลยรถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะกับเจ้า Camry ปีสิบเจ็ด สองจุดศูนย์ เบนซินล้วนๆนะฮะ เลขไมล์แสนกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล รับประกันเลขไมล์แท้จากพี่ต้อเจ้าของเลยนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับแสนสามหมื่นกิโลแท้ๆเลยนะฮะคันนี้ได้เป็นเบาะส้มด้วยนะฮะน่าใช้มากเป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะครับแล้วก็สภาพดีเกรด A นะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ใครหาอยู่รุ่นนี้เป็นรุ่น พิเศษด้วยนะครับเป็นเครื่องเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับกับเจ้า Camry สองจุดศูนย์ จี เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเป็นรถ ซีดานขนาดใหญ่ที่ขับดีจริงๆเพื่อนๆฮะขับดีจริงๆนะฮะสภาพใหม่มาก น่าใช้มากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยเป็นตัวท็อปเลยเครื่อง สองพัน นะครับเพื่อนๆครับผ่านไปที่แผงประตูนะเป็นลายไม้เคปล่าสีน้ำตาลตัดสีบรอนซ์เงินสวยกิ๊บเลยเพื่อนๆมี memory สองจุดนะเพื่อนๆครับนะฮะนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเบาะเนียบมากกิ๊บมากมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณเลยราคาผม ขายไม่แพงนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ได้ราคาใหม่ขายแบบราคาใหม่ๆนะฮะห้าสี่เก้านะครับม่านหลังไฟฟ้านะฮะขึ้นลงสะดวกมากเพื่อนๆนะฮะบอกให้เลยว่าน่าใช้สุดๆไปเลยเพื่อนๆฮะนะครับกับเจ้า Camry คันนี้นะฮะแถมมีม่านข้างให้ด้วยนะฮะนี่ฮะม่านข้างด้วยนะนะครับเป็น manual นะครับเพื่อนๆฮะซ้ายขวาเลยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ด้วยนะครับมาฟังเสียงเครื่องกันก่อนเลยนะครับเสียงเครื่องยนต์เพราะมากๆเลยนะครับ นิ่มมาก นิ่มแน่นนะครับนุ่ม เงียบสงบ นะครับเพื่อนๆครับกับเครื่องยนต์ สองพัน วี วี ที ไอ เนี่ยคันนี้นะฮะเบนซินล้วนๆนะครับเพื่อนๆครับน็อตยึดฝากระโปรงนะฮะคันนี้เคยถอดมาเพื่อทำสีนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าโดยรวมสภาพกริบเลยเพื่อนๆฮะแล้วก็ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายสวยมากเพื่อนๆฮะ เดิมมากๆสะอาดมากนะครับ นะครับห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆสวยๆคานหน้าร่องรอยรูต่างๆสวยหมดเพื่อนๆฮะนะครับ แล้วก็ไปพลาสติกปิดอยู่นะครับ ผ่านไปที่ซุ้มหัวโช้คด้านขวานะเดิมหมดเพื่อนๆนะเม็ดอาร์คสวยมากนะฮะ นะครับไม่มีชนอย่างแน่นอนนะฮะ น็อตยึดฝาโปรงด้านขวาถอดมานิดหน่อยเพื่อทำสีฝากระโปรงไม่มีชนหนักไม่มีเสียศูนย์อย่างใดไม่มีโครงสร้างหลักไม่เสียโครงสร้างหลักนะครับเพื่อนๆครับ นะฝากระโปรงเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับมีสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะสติ๊กเกอร์ใสๆอยู่นะฮะเราบอกความจริงนะฮะเพื่อนๆทุกประการออกใบรับประกันให้เพื่อนๆว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนเพื่อนๆฮะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆใสๆเลยนะฮะนะฮะสวยมากนะเพื่อนๆครับถ่ายให้ท่านดูซอกในแก้มขวาหน้านะฮะสวยสุดๆไปเลยเพื่อนๆฮะนะครับ นะฮะบานพับประตูขวาหน้านะสวยมากบานพับประตูนะฮะ หลังขวานะฮะหลังขวานะครับสวยมากซอกเซิร์กในกิฟติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนนะฮะ ดูแบบนี้เลยนะฮะนะครับ นะฮะธรณีแคมรี่ยังอยู่ครบถ้วนนะฮะนะฮะรถไม่เคยคว่ำอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับไม่มีตีลังกามานะตรวจสอบให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับประตูบานที่สองนะฮะ หลังคนขับนะครับหลังขวาสวยกิ๊บกิ๊บเลยเพื่อนๆฮะไม่เคย ไม่เคยชนไม่เคยคว่ำมานะครับเพื่อนๆครับมาดูนะฮะประตูหน้าซ้ายนะฮะ รอยสปอตรอยย้ำนะฮะสวยงามมากนะฮะไม่เคยชนแน่นอนนะครับบานสุดท้ายนะฮะ หลังซ้ายนะเพื่อนครับ มาดูเลยนะครับเพื่อนครับ สวยกิ๊บเลยนะฮะเพื่อนๆฮะหล่อจริงๆเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายเขาว่ามีชนมามีกระแทกมาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับรอยเม็ดอาร์คนะฮะจากล่างซ้ายนะสู่บนนะฮะ มีซีลกาววิ่งตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเพื่อนๆนะสวยมากนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะ นะสันหลัง บนนะฮะซ้ายนะลื่นไหลลงมาข้างล่างนะรอยซีลกาวรอยหยักรอยแต้มครบ นะฮะสันหลังล่างขวานะฮะเหมือนสันหลังล่างซ้ายนะฮะสวยกิ๊บมีรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวครบ จุดสปอตนะฮะจุดสปอตด้านขวา ซีลกาวด้านบนกริบเลยเพื่อนๆฮะดูไปกับผมคุณจะดูรถเก่งทันทีนะเพื่อนๆครับนะฮะด้านหลังนะฮะ ไว้ของสัมภาระ ได้สบายเลยนะฮะไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดกระเป๋าใหญ่ๆสามใบสบายๆเพื่อนๆครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบถ้วนเลยเพื่อนๆฮะ นะหล่อจริงๆนะฮะน่าใช้มากเพื่อนๆฮะนะครับ ครับ เดิมๆเลยเพื่อนๆฮะสะอาดสะอ้านนะครับ ซื้อเงินสด ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบเจ็ด นะฮะ คันนี้ได้ตัว Minor Change แล้ว เบาะส้มด้วยนะครับ ผมได้ราคาใหม่มาขายราคาใหม่โคตรถูกเลยเพื่อนๆนะฮะ ห้าแสนสี่หมื่น เก้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆครับ คุ้มค่าเบาราคาเป็นโฉมสุดท้ายของรุ่นนี้ เป็นเกียร์ถุงแล้วก็เบาะสีส้มนะฮะ ไม่เคยขายราคานี้ ทุนเก่าผมยังขายอยู่ หกแสน ปลายๆอยู่เลยนะ คันนี้ถูกกว่าแสนกว่าบาท ใครหาอยู่รีบซื้อรีบจัดเลยนะ ทุนใหม่ราคาใหม่ไม่น้อยด้วยนะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล ผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญานะฮะ แปดสิบสี่ งวดนะครับ เพื่อนๆครับนะฮะ กุญแจครบ เอกสารครบ คู่มือครบ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย รถสวยมากนะฮะ สีบรอนซ์เงิน ไม่เคยติดแก๊ส กุญแจครบ สอง ชุดนะฮะ รีโมทของ Toyota เลยนะครับ กุญแจครบ เอกสารครบ คู่มือครบ เล่มทะเบียนมีให้เลยนะฮะ สีฟ้าแต่เราไม่โชว์นะเพื่อนๆครับนะฮะ เล่มทะเบียนครบ เอกสารครบ คู่มือครบ พร้อมโอนเลยนะ ราคานี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน โคตรถูกเลยนะเพื่อนๆฮะ นะครับ คุณซื้อแล้วคุณ ไม่ต้องเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนะฮะ ซื้อในราคานี้คุ้มมากๆเลย ซื้อเงินสด ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ซื้อเงินผ่อน ผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาทนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะครับ เราเสิร์ฟถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ถ้าซื้อเงินสดจอง สองหมื่น ซื้อเงินผ่อนจอง สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านทุกกรณีนะ เรายินดีคืนเงินจองคุณทุกกรณีนะครับเพื่อนครับนะฮะ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเราคืนเงินจองคุณ แต่ถ้าจัดผ่านแล้วไม่รับรถ อันนี้ต้องมาเปลี่ยนรถนะครับเพื่อนๆครับ เราต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆครับนะฮะครับ เอาเดี๋ยวผมไปลองขับให้ดูว่ามันน่าใช้ไหมครับ เดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดีกว่าว่ารถของพี่ต้อ เอฟ ซี ผมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเออเออ เวลาขับขี่จริงเป็นอย่างไรบ้าง ผมจะบอกความรู้สึกจริงๆ แบบไม่ fake เลยเพื่อนๆครับนะฮะ ผมมาลองกับเจ้ารถคันนี้ Camry นะฮะ สองจุดศูนย์ จี นะฮะ ปี สิบเจ็ด เบาะสี น้ำตาลเข้มนะฮะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆครับนะฮะ บอกให้เลยว่าเขาเป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็น่าใช้จริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ เพื่อนครับ นุ่มนวลมาก นี่ผมเลี้ยวซ้ายก่อน เดี๋ยวผมจะลองเร่งอัตราเร่งให้ดูนะครับเพื่อนครับนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆครับนะฮะ โอ้โห เงียบมาก น่าใช้มาก คันนี้ เอฟ ซี ชื่อพี่ต้อนะครับ มาขายให้ผมนะต้องขอขอบคุณพี่ต้อมากๆ ขายแต่ เพราะว่าเขา ต้องการนะฮะเอานะครับไปเปลี่ยนรถคันใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็รถคันนี้เนี่ยใช้มาตั้งนานแล้วนะฮะนะครับนะครับ ซึ่งซ่อมถึงทุกอย่างมีใบเสร็จทุกอย่างเลยนะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเนี่ยสมรรถนะรถยอดเยี่ยมและนิ่มมากไม่มีเสียงเครื่องเลยเพื่อนๆฮะ ไม่มีเสียงเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะบอกให้เลยว่าอัตราเร่งดีมากนะครับแอร์เย็นนะครับนะสมมติเอ่อพวงมาลัย handling พวงมาลัยแม่นยำนะครับแม่นยำแถวนี้โค้งเยอะหน่อยนะฮะแต่แม่นยำนะฮะนะครับอัตราเร่งยอดเยี่ยมนะครับนะฮะนี่นี่ผมเหยียบนะฮะกดคันเร่งปุ๊บเนี่ยรอบขึ้นทันทีเลยนะฮะเสียงเครื่องเงียบมากนะครับ นะครับวงเลี้ยวดีเสียงเพลาไม่ดังนะครับเสียงเพลาไม่ดังแหลกไม่ดังช่วงล่างแน่นหนึบเงียบนะฮะคันนี้ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคาป้ายแดงคันนี้โคตรแพงเลยเพื่อนๆนะฮะล้านสี่กว่าล้านสี่กว่านะเพื่อนๆฮะนะครับแต่วันนี้มันหล่นราคาลงมาเหลือแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆซื้อได้ซื้อเลยนะครับเพื่อนๆครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับดีไซน์ต่างๆสวยงามมากนะเพื่อนๆครับเข้ามาห้องโดยสารแล้วก็ โอ อาร์ นะฮะใหญ่โตนะครับน่าเป็นเจ้าของเหลือเกินนะครับนะฮะเพื่อนๆครับผมมาขับนะฮะ ขับรถคันนี้ขับแปดสิบนะฮะขับแปดสิบร้อยหนึ่งนะเพื่อนๆดูดิฮะปล่อยมือนิ่งปุ๊บเลยเพื่อนๆฮะพวงมาลัยไม่สั่นนะฮะไม่ต้องไปตั้งศูนย์ไม่ต้องไปถ่วงล้อเลยคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับเพื่อนๆครับนะผมเน้นย้ำเลยว่าซื้อได้คันนี้ถูกคุ้มดีประหยัดนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะฮะฉายา TOYOTA Camry เขาก็คือว่าซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกประหยัดน้ำมันศูนย์บริการเยอะอะไรถูกเครื่องทน ราคาขายออกยอดเยี่ยมตอนนี้ราคาลงมามากๆแล้วจากรถใหม่ป้ายแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เหลือเพียงแค่นะเพื่อนๆครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายแดงเพื่อนๆซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะคุ้มค่าจริงๆนะฮะและเป็นรถที่ไซส์ใหญ่นั่งสบายนะครับไซส์ใหญ่แต่ขับขี่ไม่อุ้ยอ้ายนะครับไม่อุ้ยอ้ายนะครับ ไม่ไม่เรียกว่าไม่ไม่เชื่องช้านะครับอัตราเร่งดียอดเยี่ยมนะฮะผมกดเนี่ยนะเพื่อนๆแป๊บเดียวขึ้นร้อยแล้วเพื่อนเห็นไหมฮะ เนี่ยเพื่อนๆดูเด็กแป๊บเดียวขึ้นร้อยหนึ่งนะขับดีมาก โอ้โหขับดีมากนุ่มนวลนะนุ่มนวลกว่าถนนนะครับเพื่อนๆฮะนี่ดูเด็กผมอัดเนี่ยฮะเพื่อน นุ่มนวลกว่าถนนนะฮะเพื่อนๆฮะ น่าใช้มากๆครับ ผมให้สิบคะแนนเต็มสิบกับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน และได้รถคันนี้ไปใช้นะฮะใครหาอยู่รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของเลยการันตีโดยผมเองครับชวลิตวณิชธนานันท์ลองเอง test เอง นะฮะดูเองนะครับแล้วก็มาการันตีด้วยตัวเองนะครับกล้ารับประกันราคาซื้อคืนคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากพบว่ารถคันนี้ ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอน ได้แน่นอนนะครับเพื่อนครับ รับประกันราคาซื้อคืนถึงโชว์รูมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับนะฮะเลี้ยวเข้าโชว์รูมใหม่เราแล้วครับเพื่อนๆครับ นะฮะเป็นอันจบคลิปตรงนี้นะฮะว่ารถคันนี้ test เอง test ให้ดูขับให้ดู ถ่ายภายในให้ดู ถ่ายภายนอกให้ดู ถ่ายห้องเครื่องให้ดูนะครับเพื่อนๆครับ บอกที่ไปที่มาของรถยนต์แบบละเอียดทุกอย่างนะครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับว่าชอบไหมถ้าชอบรีบมาจับประจองเป็นเจ้าของนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ไว้ใจที่มั่นใจที่เชื่อใจนะครับ ผมจะทำคลิปดีๆออกมาเสิร์ฟเพื่อนๆด้วยความตรงไปตรงมาและไม่หลอกเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรานะครับ ฝากช่อง Chawalit Car ไว้ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เป็นเกียรติมากๆที่ได้พูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ